ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมก็ได้อัปเดตทีมจาก สองพันหกร้อย กว่าๆนะครับก็ไปเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับก็เพิ่มมาประมาณ สองถึงสามร้อย เนาะเพราะว่าผมเอารุดฟานิตลอยแล้วก็ซิเวียนนะครับมาใหม่จากการเติมเนาะทุกคนประมาณนี้ แล้วผมก็ได้ทำการเล่น rank นะครับก็โอ้โหสองคู่หูเอ็มบัปเป้แล้วก็รุดฟานิสเตอรอยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับดูเอ็มบัปเป้ลูกนี้ลากขึ้นมามาครับจ่ายบอลให้เวลูนี่สามประสานครับโอ้โหสวยๆอะแต่ลูกนี้นะครับในเรื่องของเกมรับก็ยังมีปัญหาทุกคนนี่ไงโดนเลย <laughs> แต่สุดท้ายนะครับผมก็เอาชนะไปได้หกประตูต่อห้านะครับแล้วก็ทำให้ผมสามารถขึ้น rank จากดิวิชั่นหกนะครับไปเป็นดิวิชั่นห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัย เติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ ก็ก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรมาอัปเดตทีมกันก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้การ์ดเขียวมานะครับ แล้วผมก็เอามาไว้ในทีมให้เรียบร้อยเลยทุกคนปึ๊บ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 ก็ตอนนี้มูลไอค่าพลังรวมของทีมของผมเนี่ยมันก็จะประมาณ สามพัน กว่าๆแล้วทุกคน นี่ผมเปิดได้เคอรี่กัปโปด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนในประตูก่อนตอนนี้ปึ๊บ นี่ดูค่าพลังนะครับ นี่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสี่นะทุกคนเออผมมาแทนโดนารุม่านะครับ นี่ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็กัปโปนะครับแล้วก็เอาตัวเซนเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น destroyer ด้วยทุกคนจ่ายบอลดีนี่ครับผมก็จะเอามาไว้ในทีมนะทุกคน อาจจะแทนนี่เลยครับทุกคนกาวิดอร์ ส่วนกัปโปนะครับผมก็จะเอามานั่งสำรองไว้ก่อนนะครับแต่ผมดูดูแล้วค่าพลังเนี่ยพอจะเป็นทีเด็ดได้นะครับก็เอามาแทนเรียบร้อยครับก็ไปดูกันในเกมได้เลยทุกคน ครั้งนี้ต้องขึ้นดิวิชั่นหนึ่งให้ได้ทุกคน แล้วตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่นสี่ครับกำลังจะขึ้นดิวิชั่นสามนะครับก็มาดูกันนะว่าผมจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่าครับเกมนี้ก็ถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่ามูลค่าทีมของผมหรือว่าค่าพลังทีมของผมเนี่ยต่ำกว่า ทีมของฝั่งตรงข้ามตลอดนะครับโอ้โหโอ้โหมาครึ่งมาถึงก็ครึ่งเลยมาครับเอ็มบัปเป้ฟิลโฟเดนครับเก็บบอลไว้ได้ตรงกลางเวลูนี่ลูนี่มาที่ลุดฟานิตลอยครับโอ้โหแต่ผมพลาดจังหวะนี้ไปครับแพทริกเวล่าเปซี่ฮะมาดูที่คามาวิงก้าครับส่งที่เวลูนี่เวลูนี่เห็นคามาวิงก้าวิ่งแล้วยังไงครับเปิดบอลขึ้นมาโอ้โหซิลเวียสโอ้โหเกือบได้ผมฮะและลูกนี้เฟอร์นันโดตอเรสครับ ยังไงฮะโอลิเวอร์คาน ซิเวียส ซิเวียสส่งเข้ากลางครับดูเหมือนเขาจะเล่นหน้าหลังโกไงไม่รู้ครับผมต้องบีบบอลแล้วผมบีบมาได้หรือเปล่าครับมาฮะคามาวิงก้าแล้วเปิดลูกนี้ลุดฟานนี่โอ้โหฝั่งเขายังเซฟไม่ได้ครับแล้วเวลูนี่แล้วยิงอีกทีเรียบร้อยโอ้โหอย่าเล่นหน้าโกนะไอ้น้อง นำไปแล้วครับสำหรับทีมผมเนาะมาดูฝั่งเขาเล่นครับแพทริกเวล่ามาที่ตอเลสลูกนี้ยิงเต็มคอโอ้โหไปแล้วโอ้โห ดวงยังดีฮะนอนนาลูมาโอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วลูกนี้ซิเวียส จีบอลขึ้นมาแล้วเปิดลุดฟานิดโอ้โหฝั่งตรงข้ามยังชกบอลออกมาได้ครับแล้วฟาบินโญ่ครับแล้วเมสซี่ม้วนออกมาปั่นลูกนี้โอ้โหติดฟานไดทุกคน แล้วลูกนี้ครับผมไม่ยอมอะมากันต่อครับลุดฟานิสเตอร์ลอยมาที่คามาวิงกาคามาวิงกาม้วนออกมาให้เวลูนี่แล้วลูกนี้ลุดฟานิสเตอร์ลอยลงแล้วใหญ่แล้วยิงโอ้โหยังเบียดยังได้โอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนและลูกนี้ฟิลโฟเดนจ่ายมาที่ซิเวียนแล้วเปิดแล้วจอดออกมาลุดโอ้โหจนเสาแล้วเวลูนี่ไม่ได้ทุกคนยังไงครับเนี่ยโอ้โหกวิดอครับส่งมาที่เมสซี่เมสซี่มาที่ซิเวียสซิเวียสมาที่ฟิลโฟเดนแล้วซิเวียสขึ้นมาแล้วเปิดโอ้โห กรรมการเลยลูกนี้ครับฝั่งตรงข้าม ส่วนขึ้นมาครับที่มาการเลเล่แล้วลูกนี้ผมจะโดนหรือเปล่าซาลีบาเสียบไม่ทันจริงๆนะทุกคนโดนไปเลยฮะมาการเลเล่ฝั่งตรงข้ามแล้วลูกนี้คุณเด้ยังไงฮะแล้วพยายามจะดึงช้าเลยครับฟาบินโญ่โอ้โหไม่ได้ทุกคนเฟโดตอเลส จ่ายบอลขึ้นมาให้คีรียันโอ้โหไม่ได้ทุกคนแล้วผมพยายามเล่นช้าครับทุกคนอย่าคิดว่าผมถ่วงเวลาครับแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนถ่วงกันแหละทุกคนมาครับเวลูนี่ขึ้นแล้วฟิลโฟเดนโอ้โหไม่ได้ครับเป็นผมชนะไปได้แล้วก็สามารถขึ้นดิวิชั่นสามเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ค่าพลังทีมเนี่ยก็น้อยมากๆเลยเนาะเออโอ้โห มาครับทุกคนผมก็ขึ้นดิวิชั่นสามแล้วทุกคนก็รอดูต่อไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะขึ้นดิวิชั่นสองยังไงเนาะด้วยทีมแบบนี้นะทุกคนไปดูกันได้เลย เอาละครับก็มาดูกันต่อในเกมดิวิชั่นสามนะครับมาดูนะครับว่าเป็นยังไงเดียโก้ฟอร์ลันนะครับเปิดบอลขึ้นมาครับซีเวียสผมสกัดไม่ได้โดนารุม่าครับมาที่คุนเดและลูกนี้คิริยันเนปาเป้ออกทางขวาที่เลวานนะครับแล้วเลวานเปิดมาที่เดียโก้ฟอร์ลันแล้วพักบอลไม่ได้เลยเกมจริงโอ้โหเซฟไม่ได้ทุกคนโอ้โหยังรอดอยู่ทุกคนแล้วนี้ฟาบิโยครับเดโก้ฟอร์ลันมาทางขวาครับเลวานแล้วเลวานเข้ามาได้ไงแล้วโอ้โหลูกนี้ไม่เข้านะทุกคน และลูกนี้เมสซี่คามาบิงก้าเมสซี่เข้ากลางที่เวลูนี่ครับ เวลูนี่มาให้ลุดฟานิตลอยแล้วเวลูนี่มาครับลูกนี้โอ้โห โรดี้ยังกัดไม่ได้ครับแล้วลุดฟานิตลอยเอียงเอียงยิงกว่าเรียบร้อยไปเลยฮะโอ้โหเรา นำขึ้นนำแล้วนะครับแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้บอกไม่ยอมมาฝั่งตรงข้ามพยายามตีขึ้นมาครับแล้วลูกนี้ฟาบินโญ่ผมดักไว้ได้ฟาบินโญ่มาที่กาวิดอร์กาวิดอร์มาที่เมสซี่เมสซี่มาที่ฟิลโฟเดนนะครับแล้วมาที่เวลูนี่เข้ากลางมาที่เมสซี่ครับคามาวิงก้าเห็นขวาไหมไม่เห็นนะเมสซี่มาตรงกลางแล้วนี้เวลูนี่ทำชิ่งหนึ่งสองกับลุดฟันนิสเตอร์ลอยโอ้โหโดนโทนี่ดำอ่านทางไว้ได้ครับแล้วซิเวียสลูกนี้ขึ้นมาที่ฟิลโฟเดนแล้วฟิลโฟเดนเห็นช่องไอเวลูนี่เอียงเอียงหน่อยหน่อยแล้วยิงเรียบร้อยไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์นะแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ยอมพยายามจะมาแล้วเสียบผมไปเลยโอ้โหเจ้าคุณเน่บอกมึงทำอะไรวันนี้เผื่อนโอ้โห แล้วกรรมการแค่ตักเตือนนะทุกคน และลูกนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามบอลขึ้นมาครับ เลวานดอฟสกี้ยอดยอดครับแต่วิลเลียมซาลิบายังสกัดออกไปได้ครับ แล้วนาทีสุดท้ายครับ เขาพยายามจะตีเสมอแล้วยิงครับแต่ติดกองหลังผมครับแล้วเป็นผมชนะไปได้ครับ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับใน rank Division สามนะครับก็ทำให้ผมขึ้นไปคะแนนที่เท่าไหร่เอ่ยไปดูทุกคน นี่ครับก็เพิ่มมาเป็น สี่สิบสาม คะแนนเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ก็มาดูเกมต่อไปเลยทุกคนมาครับกิวิดอร์มาที่ฟิลโฟเดนแล้วฟิลโฟเดนขึ้นมาครับดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเน็ตกากๆนะทุกคนเน็ตแบบค้างๆนะแล้วผมแบบวิ่งมาแบบหน้าเสาธงเลยทุกคนแล้วปาดขึ้นมาให้ลุดฟันนิดตลอยนิ่มๆเลยฮะทุกคนแต่คราวนี้เหมือนเขากำลังจะมาแล้วครับคนแล้ววิวเชียร์ออกมาที่โคพาเมอร์ แล้วโคพาเมอร์มาที่ฟอร์นันโดครับโอ้โหกาวิดอร์ผมยังดักไว้ได้ครับแล้วดอนนารุม่าครับเล่นง่ายๆกับซาลิบา แล้วฟาบินโยมาตรงกลางครับแล้วเมสซี่ไปครับฟิลโฟเดนครับโอ้โหจ่ายบอลแบบติกิกตาก้านี่ครับทุกคนผมลืมบอกไปว่า ตอนนี้โค้ชของผมเป็นเชสฟาเบกัสนะครับก็คือโค้ชใหม่ที่มาฟรีนั่นเองทุกคนแล้วลูกนี้ซิลเวียสเปิดบอลเข้ามาให้เวลูเด้โอ้โหไม่เข้าทุกคนโอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนแล้วโคพาเมอร์มาครับแล้วฟาบินโยดักไว้ได้ครับแล้วผมก็มีกองกลางตัวใหม่อย่างฟาบินโยทุกคนผมเปิดได้จากแพ็กสุมนัสนะทุกคน แล้วเวลูนี่ลูกนี้มาที่ลุนฟานิเตอร์ลอยเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามบอกกูไม่ยอมมึงจะมาขึงใส่กูอย่างเดียวไม่ได้ครับแล้วคุณเด้เคลียร์ออกมาครับแล้วยังไงครับโอ้โห เป็นครึ่งแรกผมนำไป สองศูนย์ครับแล้วลูกนี้ฟาบิโยวันนี้ฟิลโฟเดนแล้วคามาวิงก้าลุดฟานิสเตอร์ลอยเล่นกันสองคนแล้วลุดฟานิสเตอร์ลอยมีความเร็วครับไม่เร็วมากแต่ก็พอเอาได้ครับแต่โอ้โหลูกนี้เขาเซฟไปได้ไงผมยังงงเลยทุกคนและลูกนี้มาครับแล้วกูตีมาที่โจนาธานเดวิดโนยังเซฟได้นะครับสำหรับดอนนารุมาครับแล้วลูกนี้ฝั่งตรงข้ามบุกผมอย่างหนักครับแล้วโจนาธานเดวิดอีกแล้วโอ้โหออกไปอัฒจันทร์เลยครับและลูกนี้เซอร์จินโยมาที่กับซีเวียสและซีเวียสมาครับซีเวียสเปิดบอลม่วงๆแล้วไอ้เวนลูดี้ครับสามประตูต่อศูนย์นะทุกคนแล้วฟาบิโยลูกนี้ครึ่งแล้วเป็นผมชนะไปได้เลยครับบอกเลยว่าใน ดี สาม เนี่ยผมไล่พ่ายนะทุกคนเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับโอ้โห และนี่คือเกมตัดสินก่อนที่ผมจะไป ดี สอง ครับบอกเลยว่าตึงมากเลยเกมนี้แล้วเมสซี่ผมโดนฟาบิโยเข้าไปอะแล้วฟิลโฟเดนสวนกลับขึ้นมาให้คิริยันเอ็มบัปเป้มาที่ลุดฟานิสเตอร์ลอยแล้วเมสซี่เห็นช่องครับแต่ยังไม่จ่ายฮะแล้วลูกนี้วนมาที่ฟิลโฟเดนครับจ่ายกันใกล้ๆกันก่อนนะทุกคนเอาปลอดภัยและลูกนี้มาที่เมสซี่ครับเมสซี่เข้ากลางมาที่ฟาบิโยฟาบิโยมาที่ลุดฟานิสเตอร์ลอยมาที่เอ็มบัปเป้ครับคามาวิงก้าครับหนึ่งสองกับลุดฟานิสเตอร์ลอยยังไงโอ้โหคอสซาต้าดักไม่ได้ครับลูกนี้เอ็มบัปเป้ที่ลุดฟานิสเตอร์ลอยคามาวิงก้าเห็นลุดฟานิสเตอร์ลอยแล้วจับบอลลูกนี้คาดาวันโลไปเรียบร้อยไปเลยโอ้โห ลุดฟานนิสเตอร์ลอยเบิกล่องเลยครับ หนึ่งศูนย์ และลูกนี้ฟาบิโยผมทำหน้าที่แล้วครับแล้วคุณเด้แล้วลูกนี้ฝ่ายตรงข้ามลิปเปอรี่มาที่เวนลูนี่แล้วลูนี่เปิดบอลขึ้นมาอ้าวโหหลุยส์ซูเลสครับไม่ได้บอลนะทุกคนแล้วลูกนี้ผมเอามาได้ครับฟาบินโยลูกนี้แล้ว fake shot หนึ่งทีครับแล้วยังไงฮะแล้วเปิดบอลไปชื่อลุดฟานิเตอร์ลอยเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับโอ้โห แล้วลูกนี้ลุดฟานิเตอร์ลอยทำชิ่งหนึ่งสองครับลุดฟานิเตอร์ลอยโล่งๆแล้วเอียงเอียงมาฝั่งซ้ายนิดหนึ่งแล้วยิงเรียบร้อยฮะสามศูนย์นะแล้วลูกนี้ผมนำเขาไปเยอะเลยครับแล้วฝั่งตรงข้ามบอกกูไม่ไหวแล้วนะกูก็มีมือมีตีนแล้วเมสซี่ลูกนี้ม่วงๆโอ้โหออกไปเลยทุกคนและลูกนี้เหมือนจะเป็นลูกปิดกล่องครับฟิลโฟเดนมาที่คิริยันแล้วคิริยันเห็นตรงกลางให้กับลุดฟันเนเตอร์ลอยโอ้โหประตูต่อศูนย์ไปเลยครับเหมือนจะออกเลยทุกคนแล้วยังไงฮะแล้วโอ้โหมาเลยครับการเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นสองเรียบร้อยครับแล้วก็เป็นคลิปนี้ผมขึ้นดิวิชั่นสองไปได้ที่เรียบร้อยเลยครับแล้วอัตราชนะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะว่าผมจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ไหมและจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งยังไงนะครับกับทีมแบบนี้ก็รอดูได้เลยสำหรับนี้ผมไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ